หลังจากที่เชลซีมีข่าวจะเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้ามาตั้งแต่ก่อนที่ตลาดนักเตะจะเปิด จนมาถึงตอนนี้นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเขาก็สามารถปิดดีลกับมาร์กิวครับกองหน้าดาวรุ่งสัญชาติสเปนวัย สิบแปด ปี จากสโมสรบาร์เซโลนาในราคาเพียง หก ล้านยูโรเท่านั้น และเซ็นสัญญาเป็นเวลา ห้า ปี พร้อมออปชั่นขยายสัญญาออกไปอีก หนึ่ง ปี วันนี้ครับช่องปาล์มสามบาทห้าบาทจะพาไปรู้จักกับกองหน้าคนนี้ครับมาร์กิว ซึ่งก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวของมาร์กิวครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทไว้ด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถส่งเป็น Super Thanks ได้ครับมาพูดกันถึงมาร์กิวครับ ชื่อเต็มๆก็คือมาร์คกิวปัสครับเกิดในวันที่ สี่ มกราคมปี สองพันหก กิวเนี่ยเติบโตมากับฟุตบอลในแคว้นคาตาลุญญาครับและก็เริ่มเส้นทางฟุตบอลตั้งแต่อายุ สี่ ขวบกับสโมสรท้องถิ่นอย่างซังเซโลนีบาซ่า ด้วยพรสวรรค์บวกกับความทุ่มเทในการฝึกซ้อมและทุกๆครั้งเนี่ยที่มีโอกาสลงแข่ง จึงใช้เวลาไม่นานนะครับในการพัฒนาฝีเท้าของเขาจนไปสะดุดตาให้กับทีมงานของลามาเซียศูนย์ฝึกเยาวชนของบาร์เซโลนาในวัยเพียงแค่ เจ็ด ขวบเท่านั้น มาร์กิอูเนี่ยถือเป็นกำลังสำคัญของบาร์เซโลนาเบนะครับ ด้วยการเล่นที่ทุ่มเทจนเป็นที่ดึงดูด ซึ่งไม่เพียงแต่ดึงดูดในเวทีอะคาเดมี่เท่านั้นนะครับกับทีมชาติก็เช่นกันครับ โดยกิวเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเวทีฟุตบอลยูโรรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีด้วยการทำประตูรวม สี่ ประตูจนคว้าตำแหน่งดาวซัลโวร่วมไปครอง มาร์กิอูเนี่ยเป็นที่รู้จักในกลุ่มแฟนบาร์เซโลนาส่วนใหญ่ในวันที่บาร์เซโลนามีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบาในศึกลาลิก้าสเปน ซึ่งเป็นเกมที่ตึงเครียดครับเมื่อเกมผ่านไปนาที เจ็ดสิบเก้า ทั้งสองทีมยังไม่มีสกอร์ครับยังอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ชาบี้ เอร์นันเดสครับกุนซือของบาร์เซโลนาในเวลานั้นเนี่ยตัดสินใจให้โอกาสกิวลงสนามเพื่อหวังจะเปลี่ยนเกม ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับสำหรับเด็กอายุ สิบเจ็ด ปีในเวลานั้นที่เป็นเกมเดบิวต์ของเจ้าตัว แถมในบทบาทกองหน้าที่ในเวลานั้นเนี่ยทีมยังต้องการประตูอีกด้วย แน่นอนครับสถานการณ์ในตอนนั้นต้องกดดันตัวเขาไม่น้อยอย่างแน่นอน แต่สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นครับเมื่อเกมเริ่มดำเนินต่อและเป็นทางเจาฟิลิกครับที่จ่ายทะลุช่องให้กับกิวกระชากหนึ่งจังหวะพร้อมกับเอี้ยวตัวยิงด้วยเท้าขวา ถึงแม้ว่าบอลจะไปติดมือของอูไนซิมอนผู้รักษาประตูของบิลเบา แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะหยุดลูกยิงของกิวได้ในนาทีที่ แปดสิบ ทำให้บาร์เซโลนาขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ เท่ากับว่ากิอูเนี่ยใช้เวลาแค่ ยี่สิบสาม วินาทีในการลงสนามเพื่อทำประตูแรกในเกมเดบิวต์กับบาร์เซโลนาชุดใหญ่ นั่นเป็นเพียงประตูเดียวที่เกิดขึ้นในเกมนั้น จบเกมบาร์เซโลนาเอาชนะบิลเบาไป หนึ่งศูนย์ และก็คว้า สาม คะแนนได้สำเร็จ ถึงแม้โอกาสลงเล่นในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยจะยังไม่เยอะนะครับ ด้วยความที่อายุยังน้อย แต่กิวเนี่ยก็ทำไป สอง ประตูจากการลงเล่น เจ็ด นัด ซึ่งเปลี่ยนเป็นนาทีลงเล่นเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบ นาทีเท่านั้นนะครับ ทำให้ชื่อของกิวเนี่ยเป็นความหวังใหม่ในอนาคตสำหรับบาร์เซโลนาถ้าหมดยุคของกองหน้าคนปัจจุบันอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ เช่นเดียวกับเพื่อนรุ่นใกล้เคียงอย่างลามินยามาลครับที่ปัจจุบันยึดตัวจริงในชุดใหญ่ได้แล้ว ด้วยวัยเพียงแค่ สิบหก ปีเท่านั้น แต่ด้วยช่องโหว่ในสัญญาของกิวครับที่ได้มีการใส่ออปชั่นที่สามารถฉีกสัญญาได้ในมูลค่าเพียง หก ล้านยูโร ทำให้มีสโมสรในยุโรปที่แสดงความสนใจกองหน้าดาวรุ่งรายนี้ไม่น้อยนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเชลซี ยิ่งจุดเด่นของเชลซีในยุคท็อดโบลี่ที่เก่งในการโน้มน้าวนักเตะอายุน้อย ด้วยโปรเจกต์อนาคตสโมสร จึงทำให้ดีลนี้น่าจับตามองไม่น้อย ซึ่งครั้งนี้ครับพวกเขาก็ไม่พลาดที่จะคว้าตัวกิวมาร่วมทีม โดยสไตล์การเล่นของกิวครับจากนักวิเคราะห์ รวมถึงอดีตโค้ชที่เคยทำงานร่วมกับกิว จุดเด่นของกองหน้ารายนี้คือความทุ่มเทที่จะแย่งบอลกลับมาในทุกจังหวะ การเพรสซิ่งครับ รูปร่างที่สูงใหญ่ทำให้การเล่นลูกกลางอากาศเป็นจุดเด่น แถมยังมีความเร็วด้วยนะครับ แต่ข้อเสียของกิอูจากอดีตโค้ชที่เคยร่วมงานกับเจ้าตัวอย่างไอวานการาสโก ได้วิเคราะห์ไว้ครับว่ากิอูเนี่ยยังไม่ใช่กองหน้าที่สมบูรณ์แบบ เนื่องจากยังไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้เพียงคนเดียว และยังถนัดในการเล่นหน้าคู่มากกว่า แต่ด้วยอายุที่ยังน้อยนะครับทำให้ทักษะเหล่านี้ยังสามารถพัฒนาขึ้นไปได้อีก ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถึงแม้ว่ากิวเนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะได้เล่นกับชุดใหญ่ของเชลซีเลยในฤดูกาลหน้า แต่ก็ยังตัดโอกาสที่เจ้าตัวจะถูกปล่อยยืมไปกับสตาร์บุกรวมถึงสโมสรอื่นๆไม่ได้ แต่อีกไม่นานครับการปรีซีซั่นของเชลซีจะเริ่มขึ้น เราจะได้เห็นฟอร์มของกิวในอีกไม่ช้านะครับ และหวังว่านักเตะรายนี้จะโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยม จนสามารถเป็นกำลังสำคัญให้กับเชลซีในฤดูกาลหน้าสำหรับมาร์คกิว และนี่คือเรื่องราวของมาร์คกิวครับกองหน้าคนใหม่ที่ย้ายมาร่วมทีมเชลซี เพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรกับกองหน้ารายนี้นะครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ แล้วก็ถ้าอยากสนับสนุนคอนเทนต์นี้เพียงแค่ส่ง Super Thanks ก็จะขอบคุณมากๆครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ